บทที่ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เชื่อมช่องว่าง คำอธิบายของถังซานดูเหมือนจะยังอยู่ในหูของเขา และทุกอย่างที่ปรากฏในเวลานี้ล้วนยืนยันสิ่งที่เขาพูดในตอนเริ่มต้น เหมยกงจื่อยังคงจำได้อย่างชัดเจนว่าในเวลานั้น เขาโต้กลับเขาโดยกล่าวว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จะช่วยเขาปรับปรุงการฝึกฝนของเขาได้อย่างไร และตอนนี้เธอเป็นราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แล้ว ภัยพิบัติที่น่าสยดสยองบนท้องฟ้าทำให้เหมยกงจื่อหายใจไม่ออกแรงกดดันนี้เกิดขึ้นที่จิตสำนึกโดยตรง ดังนั้นแม้แต่ความแข็งแกร่งของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ก็ไม่สามารถปกป้องเธอจากการกดขี่ในส่วนนี้ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์สั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา และมีผลกระทบภายในและอีกมากมาจากการกดขี่จากภายนอกของความทุกข์ยากของฟ้าร้อง การปราบปรามความยากลำบากสายฟ้าที่มุ่งตรงไปที่จิตสำนึกทำให้คนจำนวนมากในตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ทนไม่ได้ ที่จิ้งจอกสวรรค์อยู่ให้ห่างจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทันที เสียงของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ลงมาจากท้องฟ้า ในเวลาเดียวกันร่างของจิ้งจอกเก้าหางก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งบนท้องฟ้า จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ถูกปกคลุมไปด้วยจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ ให้ผู้ดูแลเผ่าจิ้งจอกสวรรค์โดยตรง ทำให้พวกเขาดำเนินการได้อย่างรวดเร็วและหลบหนีไปได้ไกล เหมยกงจื่อกำลังถือขนนกสวรรค์อยู่ถัดจากจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์และจักรพรรดิปีศาจเสือขาวก็ตามมาด้วย เขายังกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่ได้ไปดูจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวเขารู้สึกถึงบรรยากาศที่สงบภายใต้ภูเขาจิ้งจอกสวรรค์ แต่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยความหายนะที่กดขี่มากขึ้นเรื่อยๆกับเหมยกงจื่อที่อยู่ข้างๆเขาพูดว่าคุณใช้ความอึดอัดของสวรรค์เป็นแนวทางในการรับรู้ความผันผวนในอวกาศ ต่อมาฉันจะใช้ประสาทสัมผัสของฉันเพื่อนำทางให้คุณสังเกตสถานที่ คุณต้องล็อกพื้นที่เท่านั้นพิกัดของสถานที่นั้น รับทราบ เหมยกงจื่อพยักหน้า แสงสีขาวในดวงตาของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เพิ่มขึ้น และจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกปลดปล่อยออกมาด้วยกำลังทั้งหมดของเขา และทันใดนั้นเขาก็เจาะเข้าไปในภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์กับเหมยกงจื่อ สิ่งแรกที่เหมยกงจือรู้สึกคือโชคมหึมา แม้ว่าเธอจะไม่ได้ควบคุมโชคแต่ด้วยความสามารถในการมองดูท้องฟ้า เธอก็ยังสามารถสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในโชคได้ ไม่นานหลังจากผ่านชั้นของโชคทันใดนั้น เธอก็รู้สึกถึงออร่าที่น่าสะพรึงกลัวมาก มันเป็นความรู้สึกบีบคั้นที่อธิบายไม่ถูกซึ่งดูเหมือนจะมาจากโชคชะตา ทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเขากลายเป็นสีดำสนิททันที และในความมืดมิดนี้มีสัตว์ร้ายยักษ์ที่มองไม่เห็นจำนวนนับไม่ถ้วนที่ดูเหมือนจะกลืนกินตัวเอง แสงสีขาวส่องมาที่ร่างของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์และข้างหลังเขาปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางก็กระพริบและหางของจิ้งจอกก็เปิดออกโชคชะตาอากาศโยนและเปลี่ยนแปลงขจัดความรู้สึกเศร้านั้นและระงับมันเหมยกงจื่อค่อยๆชัดเจนขึ้นในการรับรู้ของเธอลูกบอลแสงสีทองปรากฏขึ้นในขอบเขตการมองเห็นของเธอแต่ลูกบอลแสงสีทองดูเหมือนจะเติบโตอย่างรวดเร็วต่อหน้าเธอราวกับว่ามันกลายเป็นโลกไปแล้วแต่โลกนี้ช่างลวงตามาก อยู่ตรงนั้นที่มาของภัยพิบัติใช้พลังแห่งสวรรค์ดึงและล็อกพิกัดเชิงพื้นที่ของมันจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ก้าวถอยหลังเล็กน้อยและพูดกับเหมยกงจือ เหมยกงจือพยักหน้ายกมือขวาขึ้นและค่อยๆโบกมือให้เทียนจี้หลิงรัศมีแปลกๆกระพริบภายในดวงตาสีเงินทั้งสามพลังของอวกาศก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน ในการรับรู้ของเหมยกงจือลำแสงสีเงินจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นในพื้นที่มืดสนิทรังสีของแสงเหล่านี้ตัดสลับกันซึ่งแต่ละส่วนเป็นส่วนของอวกาศเส้นพื้นที่หนาแน่นเดินโซเซและทับซ้อนกันการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ที่ซับซ้อนที่สุดที่เธอเคยเห็นอย่างแน่นอน ด้วยการโบกมือของขนนกสวรรค์เส้นอวกาศสีเงินเหล่านี้ค่อยๆปรากฏขึ้นเส้นอวกาศสีเงินเหล่านี้ล้อมรอบโลกสีทองจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ยังเห็นการมีอยู่ของเส้นอวกาศเหล่านี้และดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นในทันใด ในการมองหาพื้นที่คุณยังคงต้องการตัวควบคุมของแอทริบิวต์อวกาศอยู่ดีช่องว่างทุกเส้นเป็นช่องว่างพื้นที่ที่ซับซ้อนจึงถูกปกคลุมอย่างหนาแน่นไม่น่าแปลกใจที่จิตสำนึกของเขาเองไม่สามารถหาตำแหน่งที่แท้จริงของสวนนรกได้ เหมยกงจือได้กระทำไปแล้วในเวลานี้โบกขนนกสวรรค์ในมือราวกับดึงได้จากรังไหมกระตุ้นเส้นอวกาศแล้วภายใต้แสงสีเงินที่พลุ่งพล่านซ้อนทับเส้นอวกาศนี้กับต้นฉบับพื้นที่จึงทำให้ครั้งนี้การพับพื้นที่ได้รับการแก้ไข จากนั้นก็มีที่สองและสามแสงสีเงินค่อยๆจางหายไปจากเธอ อย่างไรก็ตามมีช่องว่างสีเงินมากเกินไปและเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่สิ่งที่สามารถแก้ไขได้ในเวลาอันสั้นเพื่อแก้ไขปัญหาทั้งหมดในขณะนี้ฟ้าร้องเหนือศาลบรรพบุรุษไม่รอใครฟ้าร้องสีม่วงพร้อมรัศมีสีทองตกลงมาจากท้องฟ้าอีกครั้ง จักรพรรดิพยายามต่อต้านอีกครั้งอย่างไรก็ตามไม่มีใครเต็มใจที่จะทำลายสายฟ้าเพียงเพื่อต้านทานความทุกข์ยากของฟ้าร้องมันจะกินพลังของตัวเองเท่านั้นแต่เพื่อโจมตีกลุ่มเมฆที่ถูกปล้นมันกินแหล่งที่มาการกำเนิดของจักรพรรดินั้นมีค่าเพียงใดซึ่งเกี่ยวข้องกับอายุขัยและขีดจำกัด ปากของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กระตุกอยากจะกระตุ้นแต่เขายังไม่พูดในฐานะราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งเหมยกงจือมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงพื้นที่เพื่อให้สามารถเชื่อมพื้นที่เช่นนี้ได้การดำรงอยู่ของระดับจักรพรรดิเขาไม่เข้าใจพื้นที่ได้อย่างไรแต่ด้วยระดับการบ่มเพาะของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เขาถามตัวเองว่าเขาไม่สามารถสร้างสะพานอวกาศได้ดังนั้นเราจึงทำได้เพียงรอให้เหมยกงจือซ้อนทับพื้นที่ต่อไป เหมยกงจือรู้สึกแปลกมากในเวลานี้ เมื่อรวมเส้นอวกาศเหล่านี้เข้าด้วยกัน ความเข้าใจของเธอเกี่ยวกับอวกาศก็ลึกซึ้งขึ้นเช่นกัน เธอเพียงรู้สึกว่าสิ่งนี้ดูเหมือนจะสงวนไว้สำหรับตัวเธอเอง เพื่อที่เธอจะได้ผสานรวมและเข้าใจฐานการเพาะปลูกอย่างเต็มที่หลังจากได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ นี่อยู่ในแผนของเขาด้วยเหรอ เขาควรจะอยู่ในดาวที่เต็มไปด้วยแสงสีทองในเวลานี้ แม้ว่าเธอจะเป็นหนึ่งในนักวางแผนและเข้าใจแผนนี้เป็นอย่างดี แต่เธอก็ยังเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เหลือเชื่อในเวลานี้ ภายในสวนนรก ถังซานนั่งไขว่ห้างบนดอกไม้แห่งสวงสวรรค์ รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอก มุมปากของถังซานหงายขึ้นและรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็เข้มข้นขึ้น เหมยกงจือไม่เคยสะบัดดาบเทวเทพอสูรเป็นครั้งที่สอง ทำให้ถังซานรู้ว่าเธอปลอดภัยถ้าเธอสะบัดดาบอาชูราเป็นครั้งที่สอง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะพูดถังซานจะสามารถกระตุ้นไพ่คนเดียวของเขาเองได้เท่านั้น ทำให้ทุกอย่างวิ่งเร็วขึ้นแน่นอนว่านั่นไม่ใช่ทางเลือกที่ดีและจะเพิ่มความเสี่ยงต่อความทุกข์ยากของเขาอย่างมาก และในขณะนี้มันเป็นกระบวนการทีละขั้นตอนภายใต้การควบคุมของแผนของเขาซึ่งเป็นสถานการณ์ในอุดมคติที่สุด ในขณะนี้หยินและหยางฉีในร่างกายของเขาหล่อเลี้ยงรอยประทับทั้งเก้าอย่างต่อเนื่อง จักรพรรดิเงินสีน้ำเงินที่วุ่นวายซึ่งนั่งอยู่ตรงกลางเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆและหยดน้ำที่เกิดจากหยดของปราณที่วุ่นวายก็สว่างขึ้นเช่นกัน สว่างขึ้นใสดุจคริสตัลพลังแห่งความโกลาหลนี่เป็นของดีเล็กๆน้อยๆในดาวมันต้องไม่สูญเปล่าที่นี่ยังเป็นเมืองหลวงที่สำคัญสำหรับการโจรกรรมของเขาในอนาคตอีกด้วย หอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศสั่นไหวด้วยรัศมีจางๆและลอยอยู่ตรงหน้าเขา เส้นแบ่งอวกาศที่เหมยกงจือและจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์เผชิญหน้ากันนั้นแท้จริงแล้วเป็นเอฟเฟกต์มหัศจรรย์ของหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศที่เรียกว่าความผิดปกติของเวลาและอวกาศ บีคอนเวลาโดยพื้นฐานแล้วจะเป็นบีคอนเวลาและอวกาศมีมานานหลายปีแล้วและก็มีมากมาย เมื่อร่องรอยอวกาศเหล่านี้ถูกปล่อย พิกัดจะไม่ถูกล็อกแต่พิกัดนั้นโกลาหลเอฟเฟกต์ต้องใหญ่มาก หากถังซานฟื้นการฝึกฝนในฐานะราชาเทพเจ้าด้วยหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศ เขาจะสามารถเดินทางไปยังเครื่องบินใดก็ได้ที่เขาเคยไป และเครื่องบินขนาดเล็กอย่างสวนนรกก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาโดยตรง เปลี่ยนเป็นพื้นที่เหมือนของเขาเองการดำรงอยู่เช่นเดียวกับอุปกรณ์ทางกายภาพ หอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศจะให้ข้อเสนอแนะของถังซานผ่านร่องรอยของกาลอวกาศเหล่านี้ แม้ว่าถังซานจะไม่เห็นเหมยกงจือ แต่เขาก็สามารถสัมผัสได้ถึงลมหายใจของหลิงสวรรค์แห่งความลับผ่านหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศ และรู้สึกว่าเหมยกงจือกำลังเชื่อมพื้นที่ผ่านหลิงความลับสวรรค์ เธอสามารถรับรู้สถานะปัจจุบันของเธอได้ การทำลายล้างครั้งใหญ่ของเก้าสวรรค์และสิบโลกไม่สามารถดำเนินการได้โดยตรง มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่มีจักรพรรดิบางคนที่ถูกส่งออกไปข้างนอกเพื่อช่วยเขาแบกมันชั่วขณะหนึ่ง ซึ่งสามารถกินพลังแห่งความทุกข์ยากจากฟ้าร้องได้ในระดับหนึ่ง และความทุกข์ยากของฟ้าร้องเหล่านี้ก็ระเบิดเหนือลานบรรพบุรุษ แม้ว่าพวกเขาจะแยกย้ายกันไปพวกเขาก็จะนำโชคบางส่วนไปจากราชสำนักบรรพบุรุษด้วย อย่างไรก็ตามภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์นั้นไม่เสถียรในขณะนี้ และส่วนนรกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของโชคได้ถูกนำออกจากตำแหน่งเดิมด้วยตัวมันเอง และเป็นไปไม่ได้ที่จะดึงดูดและทำให้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์มั่นคงจากทางด้านหลัง บทที่ เจ็ดร้อยสามสิบแปด โชคของทั้งสองกระจายไปเล็กน้อยซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเผ่าพันธุ์อื่น และแม้กระทั่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเครื่องบินของกลุ่ม เหมยกงจื่อยังคงเชื่อมช่องว่างและค่อยๆช่องว่างที่วุ่นวายตรงหน้าเธอดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แม้ว่าจะยังสับสนอยู่มากแต่เธอก็รู้สึกได้ว่าเส้นแบ่งพื้นที่เหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันเธอก็มีความรู้สึกจงใจหลีกเลี่ยงตัวเองและไม่ปล่อยให้ตัวเองหลงทางในอวกาศ กล่าวคือเส้นเชิงพื้นที่ที่ซับซ้อนเหล่านี้เป็นมิตรกับตัวเอง เธอแน่ใจอย่างแน่นอนว่าเส้นอวกาศเหล่านี้เดิมไม่ได้เป็นของระนาบที่อยู่ข้างหน้าเธอ กล่าวคือเส้นอวกาศต่างดาวเหล่านี้ไม่ควรมีความสัมพันธ์กันของขนนกสวรรค์แล้วความสัมพันธ์นี้มาจากไหน ตอนนี้เธอไม่สามารถสื่อสารกับถังซานได้ แต่แน่นอนว่าเธอฉลาดพอหลังจากสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของเส้นอวกาศเหล่านี้ เธอก็เริ่มเร่งการหลอมรวมของอวกาศ ในขั้นต้นมันเป็นเพียงความพยายามเบื้องต้นเล็กน้อยที่ขอบนอกสุด ซึ่งปลอดภัยที่สุดแต่ความเร็วของพื้นที่ฟิวชั่นนั้นค่อนข้างช้าอย่างไม่ต้องสงสัย ในเวลานี้เธอเริ่มลึกขึ้นขนนกสวรรค์ในมือของเธอเริ่มเร็วขึ้นและเร็วขึ้น และความเร็วของพื้นที่หลอมรวมก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้น จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เฝ้าสังเกตการกระทำของเธอ และเมื่อเขาเห็นฉากนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความชื่นชม เธอคนนี้คู่ควรที่จะเป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดในยุคปัจจุบัน เธอเพิ่งมาถึงขอบเขตของราชาอสูรแต่การรับรู้ของเธอเกี่ยวกับพลังแห่งอวกาศก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ในช่วงเริ่มต้นขององค์การหลอมรวมของเส้นอวกาศ มันมีสนิมเล็กน้อยแต่ค่อยๆกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญและมีความกลมกลืน จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ยังรู้สึกคลุมเครือว่าเส้นแบ่งอวกาศเหล่านี้ดูเหมือนจะไม่กีดกันเหมยกงจื่อซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากตอนที่เขาใช้ประสาทสัมผัสศักดิ์สิทธิ์เพื่อตรวจสอบ แต่เขาก็ไม่สงสัยในเรื่องนี้อย่างไรเสียเหมยกงจื่อเป็นเจ้าแห่งอวกาศ ตัวควบคุมอวกาศนั้นไม่ได้แยกออกจากพื้นที่โดยง่าย เหมยกงจื่อสวมชุดยาวสีเงินค่อยๆเคลื่อนตัวไปตามเส้นอวกาศที่ซับซ้อน ดูเหมือนนางจะเต้นรำอย่างสง่างาม และขนนกสวรรค์ในมือของเธอยังคงเปล่งประกายแสงอ่อนๆทำให้เส้นอวกาศใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วและค่อยๆเคลื่อนเข้าหาเธอสวนนรกสีทองนั้นเปิดทางเดิน ใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์มีความปิติยินดี ผู้หญิงคนนี้ฉลาดจริงๆคุณไม่จำเป็นต้องแก้ไขเส้นอวกาศทั้งหมด ตราบใดที่คุณสามารถเปิดทางเดินเพื่อล็อกดาดขนาดเล็กของสวนนรกจากนั้นจิตสำนึกของคุณสามารถเข้าไปลึกลงไปเพื่อระงับการดำรงอยู่ที่อยู่เหนือหายนะ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เดินตามหลังเหมยกงจือไปทีละขั้น เส้นอวกาศรอบๆก็รู้สึกแปลกๆแต่การเต้นรำแห่งสวรรค์ของเหมยกงจือเริ่มเร็วขึ้นและเร็วขึ้น ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนเส้นอวกาศก็ผสานเข้ากับอวกาศทีละอัน ข้างนอกเสียงคำรามของสายฟ้าดังขึ้นอีกครั้ง เป็นครั้งที่หกและเป็นครั้งที่หกที่ความทุกข์ยากของฟ้าร้องมา ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเจ็บปวดมากสำหรับจักรพรรดิที่จะต่อต้านพวกเขาต้องดูแลลานของบรรพบุรุษและไม่สามารถปล่อยให้ความทุกข์ยากของฟ้าร้องตกลงไปในลานของบรรพบุรุษได้ หลังจากเหตุการณ์นี้จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์รู้ว่าเขาอาจจะมีปัญหาบางอย่างในฐานะหัวหน้าศาลบรรพบุรุษเขาต้องรับผิดชอบต่อปัญหาดังกล่าวอย่างแน่นอน เส้นอวกาศค่อยๆละลายไปทีละน้อยและสวนนรกสีทองก็ค่อยๆชัดเจนขึ้น ในเวลานี้เหมยกงจือเริ่มวิตกกังวลเล็กน้อย แน่นอนว่าเธอเข้าใจดีว่าถังซานควรจะอยู่เหนือหายนะในพื้นที่สีทองนั้นในเวลานี้ และเมื่อมีจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์อยู่ข้างๆเมื่อพื้นที่เปิดขึ้นจริงๆและปล่อยให้บุคคลนี้ล็อกถังซานจะไม่ต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเพิ่งบอกตัวเองก่อนหน้านี้ว่าเขาควรจะทำในสิ่งที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ขอให้เขาทำ แต่คราวนี้และเขาไม่ได้เชิญเขาออกไปและไม่มีวิธีการติดตามอื่นๆปรากฏขึ้นแล้วเขาควรทำอย่างไรทำอย่างไร จิตใต้สำนึกเธอเริ่มช้าลงเล็กน้อยแต่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์สัมผัสได้ในทันที และพลังแห่งโชคลาภอันทรงพลังก็เข้ามาปกคลุมและห่อหุ้มเหมยกงจือทำให้เหมยกงจือรู้สึกว่าจิตวิญญาณและจิตวิญญาณของเธอได้เพิ่มขึ้นถึงจุดสูงสุดในทันที เร็วเข้า จิตสำนึกของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ผันผวนในจิตใจของเหมยกงจือ ความคิดของเหมยกงจือเปลี่ยนไปเธอรู้ว่าเธอตั้งใจรอเวลาอย่างตั้งใจไม่ได้ มิฉะนั้นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จะสงสัยในตัวเองทันที เมื่อเขาถูกสงสัยปัญหาของเขาก็ใหญ่มากมันจะสร้างปัญหาให้ถังซานด้วย เนื่องจากถังซานไม่ได้บอกให้เขาเสียเวลา เขาจึงปล่อยให้เขาทำตามที่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ถาม จากนั้นเขาต้องสามารถจัดการกับมันได้และทุกอย่างควรอยู่ในความคาดหมายของเขา เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เหมยกงจือก็เข้าใจว่าสิ่งที่เขาสามารถทำได้ในตอนนี้คือการเชื่อมั่นในถังซานอย่างเต็มที่และมอบทุกอย่างให้กับเขา ในขณะนี้เธอเร่งความเร็วอีกครั้งโดยรักษาความเร็วที่เร็วที่สุดไว้ก่อนหน้านี้ และยังคงรวมแนวอวกาศต่อไปแต่เธอไม่ได้เพิ่มความเร็วอีกต่อไปแล้ว เธอเพียงรักษาความเร็วนี้และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ในเวลานี้จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ก็เริ่มรู้สึกเป็นที่ชื่นชอบต่อเหมยกงจื่อมากขึ้นเล็กน้อย เขาอ้างว่าเป็นปราชญ์คนแรกของเผ่าสัตว์ประหลาด และโดยธรรมชาติแล้วเขายินดีที่จะจัดการกับคนที่ฉลาด เป็นธรรมดาที่จะมีความประทับใจที่ดีต่อคนรุ่นใหม่ที่มีความเข้าใจอย่างอัศจรรย์อย่างเหมยกงจื่อ หากผู้หญิงคนนี้สามารถทำงานร่วมกับขนนกสวรรค์ได้ดีขึ้นในอนาคต และเต็มใจที่จะแอบดูความลับสำหรับศาลบรรพบุรุษ ก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะช่วยให้เธอกลายเป็นจักรพรรดิ ท้ายที่สุดผลกระทบของโชคของเธอที่มีต่อศาลบรรพบุรุษอาจมีมากหรือน้อย หากควบคุมได้ด้วยตัวเองก็ถือว่ารับไม่ได้ แน่นอนหลักฐานก็คือว่าวิกฤตในทันทีได้รับการแก้ไขก่อน สวนนรกต้องไม่มีผิดโชคร้ายที่สะสมอยู่ตรงข้ามกับโชค นอกจากนี้ยังเป็นรากฐานของราชสำนักและรากฐานของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ ในที่สุดการปล่อยสวนนรกสีทองก็ใกล้เข้ามาแล้ว เมื่อเส้นช่องว่างตรงหน้าเขาบางลง และเมื่อดาวดวงเล็กๆนี้ปรากฏขึ้นอีกครั้งในสายตาของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ ดวงตาของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ก็เย็นชา ไม่ว่าการโจรกรรมครั้งนี้จะเป็นของใคร ไม่ว่าจักรพรรดิองค์ใดจะยืนอยู่ข้างหลังเขา เขาจะทุบศัตรูให้แตกเป็นหมื่นชิ้นอย่างแน่นอน เส้นอวกาศสุดท้ายถูกรวมเข้าด้วยกัน และก่อนที่เหมยกงจื่อจะเดินหน้าต่อไป จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ได้กลายเป็นลำแสงและจู่ๆก็รีบวิ่งเข้าไปในสวนนรกในเวลาเดียวกันสติสัมปชัญญะก็ถูกเปิดออกอย่างเต็มที่ แอลมันได้กวาดออกไปในระนาบของสวนนรกด้วยโมเมนตัมอย่างท่วมท้น ในเวลานี้สวนนรกได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ดอกไม้ขนาดใหญ่เหล่านั้นไม่ว่าดอกจะเย็นหรืออบอุ่นดูเหมือนจะล่วงหลับสนิทแล้วและถูกนำเสนอในสภาพกึ่งเหี่ยวเฉา มีเพียงรูปทรงของสวนสวรรค์ในใจกลางเมืองเท่านั้นที่เปลี่ยนไปอย่างมากดอกไม้สีขาวขนาดใหญ่ที่แต่เดิมเป็นสีขาวกลับกลายเป็นสีทองอร่ามไปหมด เมล็ดบัวซึ่งเดิมอยู่ตรงกลางดอกนั้นทั้งหมดลอยอยู่ในอากาศในเวลานี้ หมุนรอบดอกสีทองขนาดใหญ่ ในใจกลางของดอกไม้สีทองนั้นมีรัศมีสีทองที่เข้มข้นและสว่างกว่า และเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นสถานการณ์ภายในเลย จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์นั้นทรงพลังเพียงใด ทันทีที่เขาเข้าไปในสวนนรกมันก็ล้นหลามไปแล้วรวมสวนนรกทั้งหมดอย่างครบถ้วนมันถูกแยกออกจากโลกภายนอกชั่วคราวเช่นกัน ศาลบรรพบุรุษ เมฆแห่งความทุกข์ยากที่เริ่มหนาขึ้นและหนาขึ้นบนท้องฟ้าก็หยุดลงชั่วขณะหนึ่ง และภัยพิบัติฟ้าร้องรอบที่เจ็ดที่กำลังจะขึ้นบกก็หยุดนิ่งและไม่ปล่อยไป ราวกับว่ามันสูญเสียเป้าหมายไปแล้ว ในทิศทางของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์แสงสีทองก็หรี่ลง และดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังฟื้นตัวในทิศทางปกติ แต่ถึงกระนั้นเมฆโจรกรรมเหนือลานบรรพบุรุษก็ยังไม่กระจัดกระจาย และยังคงเหมือนเดิมแต่สายฟ้าฟาดก็ไม่ลงมาอีก เสร็จแล้วเหรอ จักรพรรดิทั้งหมดมองไปในทิศทางของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์โดยไม่รู้ตัว จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวไม่สามารถเข้าไปในภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ได้ ดังนั้นเขาจึงรออยู่ข้างนอก จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เองก็ไม่สามารถปราบปรามมันได้มาก่อน แต่เขาก็สามารถพาหลานสาวของเขาเข้ามาได้สำเร็จ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเหมยกงจือได้มีส่วนช่วยเหลือ ทันใดนั้นรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จดังกล่าวทำให้การซักถามของเหมยกงจือสำเร็จอย่างไม่ต้องสงสัย จักรพรรดิก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก การปล้นสายฟ้านี้ช่างน่ากลัวจริงๆ เมื่อการปล้นสายฟ้ารอบที่หกเพิ่งลงมามันเป็นเพียงหลังจากรวมพลังของจักรพรรดิทั้งหกที่มันแทบจะไม่ได้รับการแก้ไขและตอนนี้จักรพรรดิทั้งหกยังคงสั่นไหวและย่อยอาหาร ความทุกข์ยากของฟ้าร้องนี้สร้างความเสียหายต่อแหล่งที่มามากเกินไป และจักรพรรดิก็ไม่กล้าที่จะประมาท สวนนรก ที่นี่ เมื่อจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กำลังจะใช้ประสาทสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อบดขยี้ผู้ชายที่ครอบครองดอกไม้สวรรค์จนหมดและกำลังก้าวข้ามความหายนะให้เป็นผง เสียงที่สงบก็ดังขึ้น